สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราจะมารู้จักกับคำที่มีความหมายเหมือนกันนะ คำพวกนี้เรียกว่าคำพ้องความหมาย
ใช่แล้ว คำพ้องความหมาย คือคำที่มีความหมายเหมือนกัน
คำแรกคือสุข เช่น เมื่อเรากินขนมอร่อยๆ เราก็รู้สึกมีความสุข หรือบางครั้งเราอาจจะพูดว่า ดีใจก็ได้ เช่น ชีต้าดีใจที่ได้ขนม ต่อไปคำว่าวิ่ง เช่น เมื่อเราวิ่งเล่นในสนาม หรือถ้าเราบอกว่าเดินเร็วก็มีความหมายเหมือนกันนะครับ ต่อไปคำว่าเห็น หมายถึงเมื่อเรามองสิ่งใด ๆ เช่น ตอนนี้เรามองเห็นพระจันทร์อยู่บนท้องฟ้า หรือจะพูดว่ามองเห็นก็ได้ เช่น ตอนนี้เรามองเห็นพระจันทร์อยู่บนท้องฟ้า วันนี้เรารู้จักกับคำพ้องความหมายกันแล้วนะ เรามาทบทวนกันดีกว่าว่า มีคำไหนบ้างที่เราเรียนวันนี้ คำแรกคือสุขกับดีใจ คำที่สองคือ วิ่งกับเดินเร็ว และคำสุดท้ายคือ เห็นกับมองเห็น การเรียนรู้คำพ้องความหมายช่วยให้เราใช้ภาษาได้มีความหลากหลายมากขึ้น เพื่อนๆ อย่าลืมนำคำพ้องความหมายเหล่านี้ไปใช้ในชีวิตประจำวันกันนะครับ แล้วเจอกันวันพุธตอนหกโมงเย็นนะครับ เพื่อนๆ รอดูว่าเราจะเอาเกมอะไรมาให้เล่นกันอีก ถ้าเพื่อนๆ อยากเรียนรู้เรื่องสนุกๆ แบบนี้อีก มาเรียนกับพวกเราได้ที่ Bright Up Kids สาขาใกล้โรงเรียนวัดจันทราวาส เปิดสอนอยู่ที่ตึกร้านซักผ้า ด็อกเตอร์ Tiger ชั้น สอง สนุกเข้าใจง่ายครูใจดี แล้วเจอกันนะครับ